ขึ้นไปเลยครับเขยสวิตนะครับน้องออดี้ครับขึ้นไปเลยหาจุดที่หนึ่งครับ คู่กับ บ้านแหนมนาครองครับหนึ่งครับ
ยังมาด้วยกันอยู่ด้วยของกองช่างยิ่งจันทภาลัยปิ้งได้ หางปิ้งออกมา พลิกไปพลิกมากองช่างยิ่งจันทภาลัย
น้องสร้อยต้องเข้าใจนะปิ๊งของบั้งไฟคือขาดจากกันนะ ไม่เหมือนเราปิ๊งกันนะ
หางปิ้งก็ลักษณะบั้งไฟแยกชิ้นส่วน แต่ใช้ทางปลายได้หมุนพลิกรอบตัวมาเรื่อยๆของกองช่างยิ่งจันทภาลัย เอาทางปลายหางแล้วก็ตัวพลิกรอบตัวมาเรื่อย แข่งมาเรื่อยเรื่องของกองช่างยิ่งจันทภาลัย เอาปลายหางละหมุนพลิกรอบตัวมาเรื่อย ตามปลาพื้นเดียวตะรอบของกองช่าง ยิ่งจันทภาลัย
ค่ะ อันนี้ถ่ายวิดีโอ <laughs> ดีดีดี
ยังมาเรื่อยพี่น้องตามฟ้าพื้นเดียวเหมือนเดิม สำหรับกองช่างยิ่งจันทภาลัย อ่าก็ยังมาเหมือนเดิมพี่น้องสำหรับกองช่างยิ่งจันทภาลัย อ่า เอาทางไปหมุนรอบตัวมาก็ไม่ถึงกับลายเด้อ อ่า ยังมาอยู่พี่น้องสำหรับกองช่างยิ่งจันทภาลัย อ่าก็ยังมาเรียกดูระดับมือกรรมการ มาตามกลุ่มคนเก่า อ่าก็ยังมาเรื่อยพี่น้องยังมาเหมือนเดิม
ไม่ไม่ไม่มันร้อนมันร้อนเราต้องใช้ผ้าเย็นหน่อยนะลองนะถ้าลองนายกนะ ต้องใช้ผ้าเย็นหน่อยนะ เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นแนวไหน
โอ้ย
สุดยอดมากสุดยอดมาก
อ่าก็ยังมาเรื่อยอยู่พี่น้อง มาตามพื้นขาวของกองช่างยิ่งจันทภาลัย ก็ยังขวางตัวมาเรื่อยสองร้อยสิบวิผ่าน ก้อนดำสลับขาวที่ลอยอยู่ทางด้านขวา อ่าก้อนขาวชะโงกเด้อ อ่า อ่าหางปลายหางขาดออกนิดนึง อ่าก็ยังมาอยู่ของกองช่างวิ่งจันทภาลัย อ่าก้อนขาว อ่าก็ไม่สูงเท่าไหร่ใกล้แล้ว ตามลงมาเป็นของกองช่าง เวลาครับสองร้อยหกสิบพอดี
พี่โอไปบีไปฟ้า
ของช่างยิ่งจันทภาลัยนะครับสองร้อยหกสิบวินาทีนะครับ